คนนี้คือแบซูนะครับ เป็น ไกด์ของเรานะครับ และแล้ว เราก็มาถึง
ผู้พิชิตทะเลหมอกคูนุงซีรีปัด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 
สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเที่ยวตามเป้านะครับ เรายังอยู่กันที่เบตงยะลานะครับ หลังจากที่เราเสร็จสิ้นจากการ ท่องเที่ยวอุโมงค์พีระมิดนะครับ เราก็ได้ ขับรถนะครับ ต่อไปยังจุด นัดพบอีกจุดหนึ่งนะครับ ในช่วงเย็นนั่นก็คือ ร้านอานาเซียก๋วยเตี๋ยวกะลานะครับ ซึ่งเราได้นัดน้องเบเฮงกับเบซูไว้นะครับ โดยภารกิจในช่วงเย็นนะครับ เราจะเดินทางไปยังคูนุงซีริปัตนะครับ ทริปคูนุงซีริปัตนะฮะได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นะครับ ก็ ไปแบบชิวๆครับ โดยก่อนที่ผมจะเดินทางมาเที่ยวเบตงนะครับ ผมได้ จองทริป นะครับ เป็นทริปเดินป่ายอดคูนุงซีริปัตไว้นะครับ ในการจองในตอนนั้นนะครับ ผมจองแบบจอยทริปนะครับ ก็คือไป เดินเขาร่วมกับเพื่อนๆกลุ่มอื่นนะครับ แต่ ด้วยความผิดพลาดนะครับ ในการเช็ควัน วันที่เดินทางมานะครับ เกิดความผิดพลาดนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าทริปนี้นะครับ เราไปกันแบบ private นะครับ ก็คือผมไปกับแฟนนะครับ แล้วก็ มีน้องที่เป็นไกด์นะครับ ก็คือแบเฮงกับแบซูนะครับ ไป ด้วยกันนะครับ ก็คือเป็น กลุ่มเล็กๆนะครับทำให้ แบบโชคดีไปเลยนะฮะ เป็น private trip ไปเลยนะครับ
ไม่ต้องนะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการเดินทางขึ้นไปฆูนุงซีลีปัสนะครับ
ได้ไหม
จากที่เราจะต้อง
อ่า
นั่งรถเต๊กๆนั่งรถอีเต็น
บอกบอกไว้ด้วย
โอเค
นะครับ เราก็นั่งรถ มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ไปเดินขึ้นยอดเขาฆูนุงซีลีปัสนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันบนยอดเขาเลยนะครับ
มันจะโดดอย่างเดียว
เออ
เครื่องเครื่องเพิ่งเพิ่งทำมาใหม่
อ๋อ
มันยังแรง
เออ อ๋อจะโดดอย่างเดียว ถ้าให้เดินก็ได้นะ เดินดีกว่าไหม
ไม่เป็นไรครับ เท้าเหยียบเลยก็ได้ครับ
เออเดินเดินดีกว่า
ไม่เท้าเหยียบครับ
ฮะ โอเค
เท้าเหยียบเลยก็ได้ครับ
เออได้บาย เออจะโดดอย่างเดียวเลย
ใช่มันจะโดด ถ้าคุณไม่เคยขับคันนี้ขับไม่ได้ พอมันปึ๊บปึ๊บปึ๊บต้องผ่อนครับ
เออ
ไม่งั้น
ไม่งั้นโดด
โดดแน่
ยังมัน ไปไปลูกไป
ใจไปไม่ได้นะโดดลง
เออเออ ไป
อ่าไม่เจอนะ เบาๆไม่ได้
เออเบาไม่ได้ นี่ต้องต้องจอดใช่ไหม
เดินไปฮะ
เดินเดินดีป่ะ
เดินดีกว่า
ตรงนี้ตรงนี้ต้องเดิน
เดิน เออเดินมั่ง
เพราะว่าตรงนี้เขาขุด เห็นอาจารย์
อ่า
ต้องพยายาม
เออ
ของดีตรงนี้
อย่างมัน
ได้ครับ
โดดเป็นม้าเลย
น้องไม่สุดยอดเลยว่ะ
เออ
เดี๋ยวเอากระเป๋ามา
โอ้โห
กระเป๋าเดี๋ยวผม
ปะปะ
อ่าเดี๋ยวเขาสะพายให้
อ๋ออ๋อ
ผมเอา
เออเออโอเคโอเค
ที่เดินเดินได้สะดวกหน่อย
เออโอเคโอเค แล้วก็ อันนี้ ใช่ยกหน้าแน่นอน
เออใช่มันชัน
ตอนนี้นะครับก็ มาถึงจุด จุดพักนะฮะพักมอไซค์แล้วก็เดินขึ้นนะครับก็ ไม่สามารถจะ เอามอไซค์ขึ้นได้นะครับเพราะว่า มันอันตรายนะครับอาจจะ
มันชันมากน่าจะ
หน้าหน้ายกได้อะบอกตรง ก็เดินสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง อากาศก็ไม่ร้อนนะครับ อากาศดี แดดร่มลมตก เดี๋ยว เดินไปเรื่อยๆนะครับ โอเคไหม แล้วปิดแมสทำไมอ่ะ
โอ้ เออ
บ้าปะเนี่ย สู้ไหม
สู้ๆ
บรรยากาศดีครับ ลมเย็น เรามองเห็นแล้ว มี แคมป์ไซต์นะครับ เหมือนกับ ศูนย์ พักพิงผู้อพยพ <laughs> มันผู้ลี้ภัยนะฮะ โอ้ ดูดีมากนะครับ นี่แหละครับที่ผมต้องการ ผมไม่ต้องการความ ซีวิไลนะครับ แต่ต้องการธรรมชาติ เราต้องการธรรมชาติ ธรรมชาติจะเยียวยาทุกสิ่ง แต่ยาดมช่วยเราได้นะตอนเนี้ย <laughs> ซื้อยาดมไหม เออ โชคดีนะครับวันนี้ผม ปกติอ่ะผมจองน้องเขาไว้วันที่สิบนะครับ แต่ผมมาจำวันผิด ผมคิดว่าเป็นวันที่เก้าเพราะคือตอนแรกคุยเรื่องวันที่เก้า แล้วก็อ่ะ ไหนๆก็ เตรียมแล้วเอาก็เลยขึ้นกันสองคนนะฮะ กะติ๊ก เออ คุยกับเฮงอ่ะว่า วันที่สิบพี่จอยสองคนนะ แล้วเมื่อเช้าก็ บอกเออเฮงเดี๋ยวตอนบ่ายสามเจอกันนะ ก็ไปเช็คดู อ้าวเฮงมันบอกพี่ของพี่วันที่สิบไม่ใช่เหรอ โอ้ย งามไส้เลย สรุปคือ มา ผิดวัน แต่เรามาก่อนนะ เราไม่ได้มาหลัง บรรยากาศดีไหม
ดีมาก
เออ โอ้ เหมือนกับไอ้นี่เลย กลุ่มคอมมิวนิสต์ ชนกลุ่มน้อย อ่าชนกลุ่มน้อย โอเค เดี๋ยว เก็บของพักผ่อนแถวนี้นะครับ ตอนเย็นก็เดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ตกกัน ยาหม่องช่วยเราได้ ยาลม ยาอม ยาดม ยาหม่อง <coughs> หลังจากที่เก็บ สัมภาระนะครับไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไป จุดชมวิวนะครับ ที่เป็นจุด สูงสุดของ อ่าฆูนุงซีลีปัสนะครับ ซึ่ง เอ่อตอนเช้าเนี่ย จะมีทะเลหมอกนะครับด้านบนเนี่ย ตามคำร่ำลือเขาบอกว่า สามารถมองเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศานะครับ แล้วก็ ถ้าโชคดีนะครับคืนนี้ถ้าฟ้าเปิดเรา อาจจะมาเรามาถ่ายทางช้างเผือกกันนะครับถ่ายดาวกัน ซึ่ง การถ่าย ทางช้างเผือกของปีนี้ก็ เริ่มต้นมา น่าจะ สามสี่ วันแล้วนะครับซึ่ง เราเริ่มเห็นทางช้างเผือกตอนประมาณตีสี่นะครับ ก็ทริปนี้ผมก็ อยากจะ ถ่าย ทางช้างเผือกนะฮะ เหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว ขึ้นมาถ่ายกัน นี่ครับยอดเขาคูนุง ก็ สวยงามนะฮะ เป็นยอดเขาที่สวยงาม
เส้นทางที่เราจะเดินขึ้นไป
เส้นทาง ไม่ได้โรยด้วย กลีบกุหลาบนะครับ แต่โรยด้วยก้อนหิน โอเคอยู่นะ สวยงาม ได้ไหม ทางขึ้นก็จะเป็นทาง แคบๆนะครับก็เป็น ก้อนหินตะปุ่มตะป่ำ คนนี้คือแบซูนะครับเป็น ไกด์ของเรานะครับก็ ที่ผมติดต่อไว้ก็มีแบเฮงกับแบซูนะครับก็ เป็นไกด์ที่จะ พานักท่องเที่ยวนะครับขึ้นมา จุดชมวิวนะครับ ที่คูนุงซีลีปัสนะครับ ช่วงนี้มันมี มรสุมนะครับฟ้ามันก็จะ ขมุกขมัวตุ่นๆหน่อยนะครับ แต่หวังว่าพรุ่งนี้นะครับเราจะ ได้เห็นทะเลหมอกนะครับ ที่
คือถ้าตกหัวค่ำอ่ะน่าจะสวย
นะ
ให้ตกหัวค่ำไปเลย
อ่า
เที่ยงคืนพอเที่ยงคืนแล้วมันจะโป่ง
ใช่ใช่ นะช่วงเมื่อคืนพี่ดูประมาณเอ่อ จะห้าทุ่มเที่ยงคืนเลยติ๊กนะฟ้ามันจะโปร่งเลยนะเออ แต่ตอนเช้าเมฆเยอะ
ใช่ตอนเช้ามันเยอะ
เออ
ช่วงดึกๆอ่ะ
เออ เดี๋ยวแต่ก็ อย่าไปคาดหวังกับธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเราจะไม่สนุก เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยมันเราเป็นเรากำหนดไม่ได้นะครับ ธรรมชาติเป็นคนกำหนดเรานะฮะ ส่วนเราก็กำหนดตัวเองนะครับ บางครั้งความ ความสุขมันก็อยู่ในรูปแบบของความลำบากแบบนี้ โอเคนะ ใครไม่โอเคก็ก็แล้วแต่เพราะผมโอเคเบตงไง โอเคนะ เออหายไปแล้ว เออ ทางดีมีเซเว่น คือทางอื่นนะ ฮะ
เออ
เออ
ตอนเดโล
ไอ้ห่า กอเซโล พี่ฟังจนหลอนน่ะ กอเซโลอ่ะ ทางดีมีเซเว่น บ้าบอคอหอยพอก ฮ่า
คนนี่แห่
กอเซโลใช่ไหม
แห่ไปนั่นเลย
กอเซโลผมยังไม่เคยไป ตอนนี้ผมอยู่ที่ ฆูนุงซีลีปัส มีน้ำขายด้วยครับ เห็นไหม เดี๋ยวเจอบนยอด และแล้ว เราก็มาถึง
ผู้พิชิตทะเลหมอกฆูนุงซีลีปัสปัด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 
<laughs>
โอ้ย
โอ้ นี่ครับ ผู้พิชิตทะเลหมอกฆูนุงซีลีปัสนะครับ ตำบลไอเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลหกร้อยเจ็ดเมตรนะครับ
ของมาเลสองลูก
เออแหลมแหลมสุดใช่ไหมมาเลยเออ
อ๋อไอ้แหลมๆนั่นใช่ไหม
ก็นู่นสนามบิน
อืม
เมื่อเช้าไม่เห็น
อ๋อนู่นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ที่เราขับรถผ่านกันมาไง
เออใช่
สนามบินอะ
คือผมจะบอกว่า ผมเนี่ย ไม่ใช่คนแรกนะครับที่ขึ้นมาบนยอดฆูนุงซีลีปัสนะครับ แต่ว่า ผมมาได้ขึ้นมาแล้ว ถูกไหม เราไม่ได้ต้องการมาเปิดซิงเราไม่ได้ต้องการเป็นคนแรกนะครับ แต่เรา มาแล้วหรือยังแค่นั้นเอง <laughs> มาช้าหรือมาที่หลังก็ขอให้ได้มานะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบครับ ถึงแม้มันจะ อึมครึมไปหน่อยแต่ก็ โอเคอยู่นะ
ก็วิวสามร้อย
วิวสามร้อยหกสิบองศานะครับ หลังจากที่ถ่ายรูปกัน เสร็จแล้วนะครับก็ ดูแล้วมันฟ้าครึ้มนะฮะฟ้าครึ้มมากเลย ก็ลงดีกว่านะครับ เพื่อไปกางเต็นท์ต่อนะครับที่แคมป์ด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวไป เจอกันที่แคมป์ด้านล่างนะครับ ใช่ เห็นเปล่าไม่รู้เนี่ยทุกคน ทุกคนเห็นเปล่านี่เราลงมานะครับก็ พบกับ ความพร้อมนะครับก็คือกางเต็นท์เรียบร้อยนะครับ น้องเขากางเต็นท์เรียบร้อยแล้วก็ นี่ เต็นท์ เออดีมากเลย ก่อไฟไว้ด้วยนะครับมีต้มน้ำนะฮะ ชิลมากเลย
เอ
คืนนี้ก็ นอนเต็นท์นะครับ แล้วก็
ดีจ้ะ
นั่ง กิน
รู้สึกชอบเลย
เออ ชอบนะ
ชอบ
เออ
ประทับใจ
ชอบมาก คือประทับใจอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเก็บของก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตไปละหมาดก่อน
อ๋อได้ได้ครับได้ได้
อ๋ออ๋อโทรไปหาเขามันไม่บอกว่าโทรหามัน
เพราะว่าช่วงนี้แบบระยะมันสั้น
เหรออ่า
ครับ
ให้เขาดูวิว
พอ แปดปีแปดเดี๋ยวมันก็
เออ
ช่วงมันยาวหน่อย
ไม่ก่อนมันสุกแล้วแหละ
อันนี้เป็นไส้กรอกอีสานที่อีสานไม่มีขาย คนขอนแก่นถามไส้กรอกอะไรอร่อยจังผมบอกไส้กรอกอีสาน
<laughs> เออ เออ แต่อีสานไม่มีขายเออ
เขาบอกไม่มี เขาบอกอ่า ถ้าไม่มีก็ไม่รู้ต้องเอาเอาซองมาให้ดูเนี่ยไส้กรอกอีสาน
ไม่รู้เออ <laughs>
คืองง
คนอีสานบอกไม่มี
คนอีสานงง
อันนี้คือเขา adapt มาอีกทีเหมือนไส้อั่ว
นี่
adapt มา
โอ้โห ฝีมือพี่ติ๊กนะฮะ วันนี้
น้องเขาเตรียมเราแค่ย่าง
ใช่ ก็แบเฮงกับแบซูนะ ก็ก็เตรียมอาหารมานะครับ มี ไก่ มีลูกชิ้น
ไส้กรอกลูกชิ้นมีข้าว
เยอะมากเลย
มีอะไรด้วยนี่ในเนี้ย
โอ้โห นี่กินกันสิบคนก็ไม่หมดเนี่ย
เออ
อืม
โอ้พี่สองคนเองแต่เอากับข้าวมาซะแบบเยอะเลยอ่ะ
เยอะมาก
ปีเป็นปี
สุดยอดแล้ว
อืมข้าวด้วยว่ะ
อืม มีข้าว เดี๋ยวขอลอง
ไส้กรอกอีสาน
ไอ้ไส้กรอกอีสานนะที่อีสานไม่มี
อืม
ที่สามมีใช่ไหม
อืม
คนขอนแก่นมาถามแล้ว
อืม อืม
มัน
เป็นไง
เองว่ามัน adapt มาจากไส้อั่วอีกที
อร่อย
เออใช่เหมือนไส้อั่ว
อร่อยนะ
อืมเพราะ
เดี๋ยวพี่นั่งกินข้าวก่อนเดี๋ยวผมย่างให้
โอเคครับ
โอ้ขอบคุณมาก
อืม
อืม นี่นี่
กินข้าวก่อนนะ
อือฮึ
อืมจริงจริงไก่ที่อยู่เบตง
เออ เออ นี่เห็นหน้าเราปะเนี่ย ไม่เห็นไหม
มืดไหม
มืด ก็ มื้อเย็นมื้อดึกมื้อค่ำก็จะเป็นอาหารที่ นะครับ แบเฮงกับแบซู แล้วก็แบดี เตรียมไว้ให้นะครับ มีไก่ เบตง แต่เป็นไก่เบทาโกนะฮะ <laughs>
ไก่ที่มาอยู่เบตงแล้ว
อ่า แต่คือเอางี้ คือที่มาอยู่เบตงอ่ะ คือเบตงหมด เป็ดเบตง ไก่เบตง เบตงหมดนะครับ คือมันเป็นบรรยากาศที่ ผมต้องการเลยอะ
ใช่โหยหา
โหยหามาก ปีนี้ยังไม่ได้สัมผัสภูเขาสักลูกเลยนะ เฮ้ย แต่ก็เริ่มต้นปีนะ
อืม
เออ ก็เดี๋ยวค่อยฟอร์มทีมไป ลุย เขาไหนอีกสักลูกหนึ่ง แต่เขาที่ไม่น่าไปก็คือเขาไม่รักอ่ะ <laughs>
<laughs>
แล้วก็ไอ้นี่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะ เขาใหญ่ว่าหนาวแล้ว แต่เขามีผัวแล้วหนาวกว่า
Nanti balik pagi tu orang beli bawah.
ก็ หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะฮะก็นั่ง
Beli pala getak tu.
คุยกับ
Orang naik tak.
เบเฮงเบซูนะครับแล้วก็มี น้องๆนักเดินป่านะฮะขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง
Jadi
ก็เป็น แหล่ง ซ่องสุมของ คนชอบเดินป่า นะครับใครที่ อยากจะมา เที่ยวคูนุงซีลีปัสนะครับก็ สามารถจะติดต่อเบเฮงเบซูนะครับก็เป็น เป็นคนพื้นที่นะครับที่สามารถจะ ดูแลช่วยเหลือนะครับใน
ท่องเที่ยวนะ
การเดินขึ้นคูนุงซีลีปัสนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าประทับใจก็คือการดูแล นะครับดีมาก อาหารการกินที่หลับที่นอนนะครับ ดีมาก เต็นท์นี่ยังกับบ้านเลย เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นไงบ้าง นี่คือ นี่ก็คือ เต็นท์นะฮะภายในเต็นท์ ก็จะมี
ใหญ่โตระโหฐาน
ที่นอนนะครับมีแผ่นปูนอนมีผ้า มีหมอนให้นะครับส่วนผมก็เอา
ผมนอนมา
ถุงนอนมาสองถุงนะฮะ ผมแต่ผมนอนในถุงยางนะครับ
นอนในถุงยาง
แล้วก็ เช้าวันพรุ่งนี้นะครับผม จะตื่นตีสี่นะครับเพื่อไป ถ่ายทางช้างเผือก ทางช้างเผือก ทางช้างเผือกนะครับก็ หวังว่า ตอนตีสี่นะครับฟ้าจะโปร่ง นะครับไร้เมฆแล้วก็มืดสนิท เราจะไปทำการล่าช้างเผือกกันนะครับ เดี๋ยว
ช้างขึ้นสาย
ช้างขึ้นสาย <laughs> ช้างออกแบบ
ตื่นสาย
ตื่นสายมากตีสี่นะ
เอ้ย
ตื่นเช้าดิ
ตื่นเช้าเออ
เออช้างตื่นเช้ามาก
หมดแล้วว่าแบตฉัน
นะ
อืม
โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน นะครับ ไปรอที่ทางช้างเผือกนะ พรุ่งนี้เจอกันตีสี่นะครับ เดี๋ยวผมก็เตรียมตัวพักผ่อน โดนเบียร์ไอ้ป๋องแล้วรู้เรื่อง เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ครับผม
เฮ้ย